มาข่าวต่อไปคุณผู้ชมนะครับสำหรับน้องอิงฟ้า ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายัง move on ไม่ได้เลยกับคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับค่อนข้างที่จะมหาศาลมากๆเลย แต่วันนี้เรื่องราวประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะเป็นยังไงคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากอิงฟ้าพร้อมๆกันเลยครับ
ก็ถือว่า คอมพลีท แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็คือเกินคาดมาก ๆ ทั้งเรื่องของจำนวนคนโชว์ต่าง ๆ ด้วยระยะเวลาในการซ้อมสั้น ๆ แต่มันออกมาดีมาก ๆ เลยใช่หลาย ๆ คนก็ยัง move on จากคอนเสิร์ตไม่ได้ เราก็ยัง move on ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นความทรงจำที่ดีมาก ๆ ค่ะกำลังใจดีค่ะกำลังใจดี เพราะว่าแฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้แม่เยอะมากอะไรเงี้ยแบบหนูก็พูดว่าถ้าแม่ไม่หายก็คือไม่ให้ขึ้นเวทีอะไรเงี้ยก็เขาก็ พูฟตัวเองขึ้นมาได้ค่ะโอ้ตอนนี้สดใสขึ้นเยอะมากๆ หลังจากกลับคอนเสิร์ตแม่ก็ alert เลยค่ะ แบบสดใสเหมือนเป็นอีกคนนึงเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบไปคุยกันหลังบ้านยังไงอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบอยากซื้อเรือนนี้ให้ ซึ่งก็เป็นเรือนที่เราแบบอยากได้อยู่ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเรียกว่าเป็นด้อมมหาราณีด้อมเศรษฐีดูไบ ก็พยายามจะบอกเสมอว่าเราพยายามที่จะเป็นอิงฟ้าแบบมหาชนที่เขาแบบ ดูเราแล้วเขามีความสุขอะไรเงี้ยแบบ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดของเราอะไรเงี้ยผลิตผลงานดีๆออกมาให้เขาได้ชื่นชมให้เขาได้แบบ ไม่ใช่แค่ตัวเราหรือว่าคนในครอบครัวเราภูมิใจ แต่ว่าแบบอยากให้แฟนคลับภูมิใจด้วย อันนี้หนูยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ค่ะยังไม่ทราบเรื่องรายละเอียดตัวสินค้าอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้แบบโหแบบเยอะมากใช่ใช่ค่ะที่ติดต่อเข้ามา
ต้องบอกเลยนะครับประสบความสำเร็จมากๆจริงๆสำหรับน้องอิงฟ้าและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขาตั้งฉายาให้ว่าเป็นด้อมเศรษฐี
ค่ะ จริง อืม โอ้
ด้อมมหาราณี เพราะว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยแฟนคลับทำเซอร์ไพรส์
โอ
ซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์สุดหรูให้เป็นของขวัญ
้ โอ้โห
คือต้องบอกว่าไปออกงานที่ไหนคุณผู้ชมนะครับห้างแตกทุกงาน
ค่ะ อืม
กระแสอิงฟ้า fever จริงๆนะครับ
จริงค่ะ หลายคนก็ยัง move on จากคอนเสิร์ตไม่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเนี่ยสำหรับคุณอิงฟ้านะคะ